สวัสดีครับทุกคนนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมไอ้หน้าขาวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีแผนการอีกแล้วสวัสดีครับที่ผมพูดเสียงไม่ไปแต่เมื่อกี้มันแค่เป็นสไตล์ของผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ไปดูกันเลยครับผมก็ วันนี้นะครับเราก็จะมาเกรียน Nooker นะครับผม มันเป็นนัก stream นะครับแล้วก็เป็นนักยูทูบเบอร์100,000 sub นั่นเองนะครับผมก็ วันนี้นะครับมันก็จะเจอผมตบแบบตบเป็นไก่แบบร้องเหมือนหมานะครับผมก็ ตอนนี้นะครับมันอยู่ในดิสผมแล้วมันก็ได้ stream อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเปิดไมค์ไปหามันเลยนะครับผม โหลครับโหลครับ โหลครับ เฮ้ยไอ้นก
ฮะ ควายที่ไหนมาเรียกครับคนดู
ฮะ เฮ้ยไม่มึงครับ
เฮ้ย แม่มึงเหรอครับ
ตอนนี้เล่นเกมอะไรอยู่
ไม่ต้องเสือกครับเล่น Free Fire อยู่ไม่ต้องเสือกเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องเสือกครับเล่น RoV อยู่เล่น
แล้
RoV เล่น
วตอนนี้
RoV เล่น RoV
แล้ว กูรู้แล้ว เอาวีแม่มึงกูเห็น stream Free Fire สัตว์
แม่มึงอ่ะไม่เสือกอะไรอ่ะ
ไม่แล้วตอนนี้ได้กดเริ่มเกมยัง
ไม่ต้องเสือก
หนึ่งหนึ่งไม่เลยควาย
ไม่ต้องเสือกไม่เล่นกับขยะ
มาไอ้เหี้ยกล้าหรือเปล่า
โอ้กูเบื่อว่ะไอ้เหี้ยเด็กอัดตัว
มาคนดูมาผมปิดไมค์ไปแล้วสร้างรอเลยแล้วกัน
เสียงลูกอี อะเฮ้ยแม่มึงชื่ออะไรอ่ะต้ามีคนเขาเป็นแม่มึงอ่ะใช่เปล่าวะ
ฮะ แม่มึงครับไอ้ควาย
ฮะ
เฮีย
อะ
ปากดีนะไอ้เฮียเนี่ยมึงเข้ามาไหมนุกเอาไหม
พี่อย่าลดตัวไปเล่นกับไอ้ต้าเลยครับมันเด็กสว่าเอาใช่ครับน้อง
เฮีย เฮียแล้วมันปรับเรือไอ้ แล้วปรับ
กู stream มานานแล้วเนี่ยกูเริ่มมึนหัวนะเอ้าปวดหัววะ
มาเลยมาเลย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเลยเข้ามา ตอนแรกว่าจะลง
เฮีย
stream อยู่แล้วไอ้เหี้ยเด็กขยะมาท้าผมว่าคนดูเอาผมขอเล่นให้ดูหน่อยละกัน
มาเด็กกระจอก
มีปัญญาไปเหี้ยยิงหัวในควายไม่ได้แบบเล่นอัดตัวนี่โง่
มากูมาแล้วกูสร้างมาได้ควาย มามา
ห้องอะไรพูดมาพูดมา
9330991
พิมพ์มาพิมพ์มาขี้เกียจ
เร็วๆครับนุกกูขอไม่ลีลา
รหัสอะไร
เดี๋ยวกูเชิญไปไอ้เหี้ยพลอยแฟนนุกเลยเนี่ย
แล้วเสือกอะไรอ่ะรหัสแฟนกู
อยู่ฝั่งนู้นดิควายโง่ไปคนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด่าไม่หยุดเลยอ่ะทุกคนครับดูดิอย่าเป็นแบบอย่างนะครับด่าไม่หยุดเลย
อี
ด่าไม่หยุดเลยเด็กคนเนี้ยโตมายังไงครับเนี่ยขอโทษแล้วกันนะที่ผมทะลุถุงยางมันมาเกิดนะครับไอเด็กคนเนี้ย
เฮ้ ฮะไม่มีครับไอ้เหี้ยนี่ปากดีแล้วปากดีแล้วไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะสร้างถูกอะไรอ่ะเงิน500โอ้พ่อมึงอ่ะครับเรียกโง่เลย
อะไรกูปรับเงิน1,500นะ
อะไรครับเงิน500 ครับทำไมหรอเอามาทำไม
เอ้าคนดูเงินมันบักว่ะเอ้ยไม่ใช่เอาคนเอ้ยคนดูบอกคนดูมึงไงเงินมันบัก
โง่ชิบหายอะไรบอกคนดูอะไรมึงอัดคลิปหรอ
ไม่อัดกูไม่ได้อัด
อ๋อบอกคนดูกู
บอกคนดูมึง กูไม่อัดกับสมเพศดิตัวเท
เด็กขี้อ่ะมาดู เออมาเหอะมาเหอะครับกูจะดูนี่มันจะมีปัญญาได้แค่ไหน
มาเด้อครับไอ้กระจอก
ไหนไหนอะมาเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
กูออกมาแล้วไอ้โง่มาดิ
ไหนไหนอะไหนอะลูกตุ๊ดเหรอแอบหลังป้อมเหรอ ล่วงล่วง
เฮ้ย เฮ้ยกดค้างเลยเหรอเกินไป
กู
เฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ย
ล่วง ล่วงล่วง
เฮ้ย
ล่วง
โหดจะว่าคนดู
เมื่อกี้กูไม่ได้ตั้งใจกดค้างนะครับแต่ว่ากูลืมว่ามันไม่มีไอวอลทำไมหรอ
ได้ไม่เป็นไร
มีปัญญาได้แค่นี้หรอมีปัญญาได้แค่นี้หรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีปัญญาได้แค่นี้หรอ
กูฟังกูนะได้ครับปาก ดิขี้ได้ครับปากโง่
ทุเรศว่ะชั้นต่ำว่ะเอ้
มึงอะชั้นต่ำ
ยเก่งอะครับทุกคนเออเก่งเก่งครับ มีปัญญาได้แค่นี้ไม่ต้องนะเฮียมันเสียเวลากูเฮียลุงงี้กูลง stream พักดีกว่าวะ
คนดูครับขอปิดไมค์มาก่อนครับพอดีว่ามันปากดีมากเลย
นานละนี่กับขยะเฮียโคตรกระจอกเลย
มาดิโง่ขี้ควายเหมือนแอคไอ้
ถ้าตอนนี้มึงยังโดนกูโป้งเดียวล่วงก็ไม่ต้องเล่นนะมันเสียเวลามันรู้ผลแล้ว
โอเคโอเคมา กูอ่อนให้ทำแอคไอ้เหี้ย
มาดิออกมาดิออกมาดิครับออกมาดิ ออกมาดิออกมาดิ
เออมาดิ
ไหนอะไหนอะล่วง
มึงหูปากไปเป็นนุกไปตั้งใจเล่นนะเก็บสมาธิไปตั้งใจเล่น
ล่วง ล่วง
ลวงแม่มึงครับเพ้อเปล่าไอ้เหี้ย
ล่วง ล่วง ล่วง
เฮ้ย
อะไรเหรอร้องอะไรเหรอ
นี่ล่วงจริงคนดู ยี่เนี่ยตัวเองเดียวเลยสงสัยเป็นนักอัดตัว ดูดิดูดิจอดนี่ด้วยอ่ะดูดิเออ มาดิ
ล่วง
มาดิมาดิ
อะไรอะไรอะไรยิงโคตรโง่เลย
มาดิ มาดิ มาดิกระจอกนุก
ล่วง ล่วง
นี่อะล่วงล่วงล่วงเนี่ย
เฮ้ย
นี่อะล่วงเนี่ยล่วงเนี่ยล่วง
ล่วงเฮ้ย
เอ้าเอ้า
พวกไอ้ควายกว่าจะยิงกูตายอะโคตรโง่อะโคตรนานอะกูยิงมึงโป้งเดียวล่วงแต่กว่ามึงดูมึงไปยิงกูไอ้กูบอกอะไรแต่มึงจะปากดีกูไม่ไหวแล้วนะ
ไม่พูดเลยเหรอไม่พูดเลยเหรอ ไม่พูดเลยเหรอไม่พูดเลย
แม่มึงอะไอ้เหี้ยเล่นหรอ
คนดูครับเมื่อกี้หมาบ่นปะครับคนดูครับ
เล่นหรอได้ได้ได้
มาคนดูมาผมปิดไมค์ไปแล้วไอ้ยี่นี่มันไก่เกิน
มาไอ้สัตว์อย่างตัวละกันไอ้เหี้ยกูจริงแล้วมา
อะไรนะชื่ออะไรนะ
กูจะไม่เอาจริงกับเด็กเหี้ยนี่แล้วนะคนดูกูว่าแรงกูหมดแล้วนะแรงกูฮึกเหิมเลยไอ้สัตว์มาดิ
ออยแฟนนุก บ่นอะไรครับเด็กน้อยบ่นอะไรมึงบ่นอะไร
มาดิเหี้ย มึงดูกล้ามกูไอ้สัตว์มา หมัดเนี่ยขอเข้าที่หน้ามึง
บ่นอะไรบ่นอะไรถามจริงบ่นอะไร
มึงรอดูเลย
เฮียบ่น
กระสุนดีเซิร์ชจะไปเจาะหัวกระบาลลูกอีเม
ฮะเป้มึงครับไอ้เหี้ยพลอยสัตว์
ฮะ โอ้โห มันด่าไปกูไปว่าคนดูมันเต็มบาทเอาไว้เหี้ยคนโง่เลย
เฮีย แม่ดีมาด่าแม่กูเชี่ยเหี้ยพลอย
อะไรแม่มึงชื่อเมย์เหรอเอาเพิ่งรู้เนี่ย
ได้เหี้ยนี่ทำให้คนดูกูไอ้ไม่ใช่คนดูมึงรู้ เนบ้าตกมามึงตกมา
ล่วง
ถือว่ามึงพลาด เรื่องหนึ่ง
ล่วง
เรื่องสองเก็บตก
ล่วง ล่วง
เก็บตัวอีกสาม เก็บตกหมด เกือบล่วง เอ้ย
เฮ้ย
ไม่เลยคนดูมากลัวจริงแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอครับตายแล้วเหรอครับงงมีปัญญาแค่นี้เหรอแบบยืนได้แค่ไม่กี่วิเองอะล่วงอะงงกระจอกว่ะไอ้เหี้ยถ้ามีปัญญาแค่นี้นะแนะนำอย่าเล่นกับกูไปฝึกก่อน ขายขี้หน้ามันขายขี้หน้า
ได้ มาคนดูมากูปิดไมค์ปิดลำโพงแล้วไอ้สัตว์
คุณดูเขาจะมาคุณดูกูกี่ร้อยคนไอ้โง่มึงแหกตาดูไหม
กูไม่ไหวกลัวจริงด้วยเฮียแม่งเดี๋ยวแม่งเจอของจริงเลยกูพูดเลยตอนเนี้ย
ใครที่ยังไม่กดติดตามเพจ Duker X2 ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
กูปิดไมค์ ปิดลำโพงแล้ว เดี๋ยวเปิดไมค์ไปหามันหน่อย
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับว่าตอนแรกผมจะมี stream แล้วนะคุณดูแต่ว่ามีเด็กเด็กดูอีดอกมาที่ไหนไม่รู้มาท้าผมนะครับผมก็จัดให้หน่อยละกัน
ลุยพลอยเปล่าไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไม่ครับยังกูยังไม่มีลูกครับโทษที
เอาเหรอ นึกว่าไปทำอีพลอยท้องถุงยางแตกอะไรพวกนั้น
เสือกอะไรอ่ะ โอ้ก็กลัวทำอีเมท้องอะเลยเอามาเป็นมึงอะ
ฮะ ไม่ใช่ครับอีพลอยเปล่า
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย มีปัญญาแค่นี้เหรอเออเชี่ย
โอ้โห
เล่นหน่อย
นุก
เชี่ย
เดี๋ยวกล้องพังนุก
กูก็เล่นมึงเหรอปัญญาอ่อนไปควายเขายิงหัวกันนะมึงไม่มีปัญญายิงหัวมึงก็บอกกูก็ได้นะ
นุกเดี๋ยวกล้องพัง
กูจะยิงตัวให้เด็กเหี้ยคือเล่นไง
นุกเดี๋ยวกล้องพังนุกโลจิเทคด้วยนะ
เชี่ย
อี4920นั่นน่ะ
ปากโคตรน่ารำคาญเลยเหี้ยพวกยิงตัวกูบอกเลยนะไอ้พวกยิงตัวนะกูฝากถึงพวกยิงตัวนะอย่าอ่อนยิงหาแม่มึงอะตัวไอ้เหี้ยเขายิงหัวกันแล้วนี่ก็ยิงไหนแล้ว
โอ้โหนุกใจเย็นดินุ กใจเย็นดิ
เหี้ย
ไม่กูเพิ่งหัดเล่น Free Fire วันแรก
เล่นแม่มึงไอ้ควาย เหี้ยยิงอันนี้มาดิอันนี้ตัวนี้เออ ได้ ดิได้ ล่วง มึงเอาตัวหาแม่มึงเฮ้ยมึงหยุดดิ ล่วง เฮ้ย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  ล่วง
วิ่ง
ล่วงดิดุ้งดิเฮีย ขอร้องกูดิ
ผมลงจริงคนดู มาดิ
ล่วง
เฮ้ยไม่เลย
อะไรหรอมีปัญญาแค่นี้หรอ
ได้
ตายแล้วหรอตายแล้วหรอตายแล้วหรอ
พี่
ตายแล้วหรอ
นุครับคนดูผมถามว่า e point นี่ e point นี่คือใครครับ
เสือกเฮียเลยอ่ะ
อ๋อนี่บอกคนดูหรือบอกผมครับพี่
มึงไงควาย
อ๋อโทษทีครับพี่ อันนี้ stream นี่คนดูเท่าไหร่ครับหนึ่งคนนะครับ
แล้วมึงเสือกอะไรแล้วมึงเสือกอะไรแล้วมึงเสือกอะไร
โอเคครับ
stream กูไม่ต้องเสือก
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เข้าใจปะ หุบปากไอ้ควายอีเม
ฮะเยี่ยคนไม่ไหวแล้ว
ฮะ ฮะ
ไม่พี่มีแต่คนมี FC ผมถามเอ้ยมีแบบเด็กเด็กค้าขายผมถามมาว่าทำไมพี่ต้องใส่แว่นด้วยพี่สายตาสั้นหรือว่าสายตาเอียงเหรอ
ใส่หมาถาม
อะอะไรนะ ฮะ
มาดิเด็กเฮียอยู่ไหนอะ
มาวัวจริงนะไอสัตว์ทำแอคนะมึงอะ
มีปัญญาแค่นั้นหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลี่ยมเตอไอ้เหลี่ยมเตอไอ้ เฮ้ยกู report เลยนี่กู report เลย แม่มึงจะร้องเป็นหมาโดนเชือดเลยไอ้เหี้ย เว้ยมึงเป็นเจ้าอ่อนปะวะไอ้ต้าไอ้เหี้ย
คนดูปิดไปแล้วไม่ขำจริงไอ้เหี้ย
ไม่อยากเล่นแล้วบอกแล้ว
เฮ้ย เอายอดออกไปอ่ะเฮ้ย เฮ้ยแพ้แล้วออกเลยเหรอเฮ้ยลุยพานว่ะ
แม่มึงไงควายเหี้ยเล่นอะ ไอ้เนยกูจะขี่แม่มึงไงเหี้ย
โอ้ โหพี่นุ๊กใจเย็นครับพี่ เดี๋ยวเบา
แว่นเปื้อนเลย
หวานความดันขึ้นนะครับพี่
ประหวานแม่มึงอะกูไม่ได้เป็นครับแม่มึงก็เปล่าเป็นนะป่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่นุ๊ก
มาดิสัตว์มาดิ มาดิมาดิ นี่ไง มีปัญญาเปล่ามีปัญญาเปล่า มาดิเด็กเหี้ย เฮ้ย
เจ็บล่วงเกือบ
กูตายไหม
อาการน่าสาหัส
เฮ้ยกูตายไปแล้วกูถาม เฮ้ย
เอาไม่พูดหรอไม่พูดหรอเอาไม่พูดหรอเอา งงเลยเหรอ เอาไม่พูดหรอนุก ฮัลโหลครับอ้าม What is your name? Oh, my name is and Boy. <laughs> เอาเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลไม่พูดแล้วเหรอเฮ้ย
ปล่อยพูดไปคนดูไปมันพูดไปไอเด็กปัญญาเนี่ย ปล่อยมันพูดไปคนเดียว
What is your name? My name is Player.
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย มาดิ มึงดันมาดิ อันนี้ยิงกูดิยิงกูดิอ่ะฮึบ ฮึบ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 ยิงกูดิ ปัญญาอ่อนเนี่ย
ตบตากูอีบอย ตบตา เอ้าตายคู่เลยเหรอเอ้าชนะเฉยเอ้า
report แม่งเลยเหี้ย
จะฆ่ากูแต่ตายตัวเองไอ้ควายสมเพชเหี้ย เออสวัสดีเออเอาเออตายแล้วเออ ฮัลโหล what is your name? My name is Player.
กูปากไอเด็กเหี้ยอยากให้กูไปยันบ้าน กูปากกูรำคาญละ
บางคนดูปิดไปแล้ว
กูบอกแค่นี้นะมึงอยากให้กูไปยันบ้านไอ้ตากูรู้บ้านมึงนะไอ้สัตว์
ไอ้ ยี่นี่หาจริงคนดู แต่ฟันต่อ
กูเริ่มโมโหละ มาดิเด็กเหี้ยเอามาดิ
อะไรนะ my name is
มาดิเหี้ยมาดิ หวั่นนะไอ้เหี้ย เจ็บดีเจ็บดีโง่เจ็บดีฟ้องแม่มึงดิฟ้องอีเมดิ
โอ้ยฮ่าไอ้ยี่พลอยสัตว์
เดี๋ยวกูวิ่งไปหามึงละแป๊บไอ้เด็กเหี้ย วิ่งไปเซิร์งหีไหม้อะมึงอะ
เดี๋ยวเหี้ยพลอยอะ
หีมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มาดิสัตว์ เอ้าเฮ้ย หัว
เฮ้ย
หัว
เอ้าไอ้ยี่พลอยได้ไอ้ยี่พลอยอีพลอยอีพลอยอีบอยอีบอยอีบอย
ล่วง โคตรโง่โคตรโง่ ไม่มึงอีดอกเมย์ที่กูเนี่ยเย็ดหีเมย์ออกมาเป็นมึงไอ้เหี้ยไม่รู้หรอ
กูนี่ยึดหีเหี้ยพลอยอะ
ซัด เหี้ยเจอมึงจริงๆแล้วกันนะ มากูเล่นหัวละพอเลิกเอาตัวเอาหัวกูเบื่อ ไอ้ต้าเอาหัว
อะไรนะพี่
เอาหัวเอาเล่นหัวไม่เล่นตัว
ไม่ได้ยินเลย โอเคครับพี่ อันนี้จะอันนี้จะเล่นแต่ถั่วใช่ไหมพี่
เล่นตัวกูออกเกม เออสัตว์ one shot one shot
โอเคครับพี่ one shot
มาตรงเคนครับมาตรงเคนครับไอ้โง่
เคลียร์พี่
ครับ ล่วง ล่วงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้า ไม่มึงตายเหรอทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้มึงเหรอไอ้สัตว์กูตลกเหรอไอ้เด็กเหี้ย ทำเหี้ยเลยอ่ะ
มันดูผมปิดไปผมคาดเขาไม่อยู่ไอ้เหี้ยไม่ขาดจริงไอ้เหี้ยเนี่ย
เหี้ย กูบอกเลยนะกูกับไอ้เหี้ยหน้าขาวขาดกันวันเนี้ย กูบอกเลย กูไม่เล่นกับแม่งละ
มันเพ้ออะไรของมันวะคนดู
ไปตัวเกมนี้มึงจะไปตายไหนก็ไปนะไอ้ปัญญาอ่อน
เอาพี่จะหัวเราะทำไมอะพี่
โอ้ร้อนไหมมึงอะครับ
เอาไม่แล้วพี่หัวเราะกับผมทำไมมัน
ไม่มึงอะไอ้เด็กเหี้ย
พี่มาตอนนี้ผมขอแบบ one shot พี่ขอ snipe one shot เคลียร์พี่เคลียร์ไว้
ไหนอะมึงอยู่ไหนอะไหนอะไหนอะ ล่วง จะตายแล้วเหรอ ล่วง
ปั๊มยาไหมปั๊มยาไหม
เฮ้ยกูมัน เฮ้ยมาจอดแม่มึงไงไอ้เหี้ย มันจะล่วงคนดูมันจะล่วง มาดีควายเอามาดีเหี้ยเอามาจากกะลาดีโง่อยู่ในกะลาหาแม่มึงเหรอเฮ้ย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 เหี้ยเฮ้ย แม่มึงอ่ะแม่มึงอ่ะไอ้ดิเหี้ยแม่มึงอ่ะไอ้ควายกูเอากูดิเอาดิเอาดิกูอยากตายเอาดิ ล่วง ไอ้โง่ไอ้โง่ปลาก็ไปโดนกูเหี้ย ล่วง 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 หนีดิเหี้ย
ไปล่วงไอ้ดอกพลอยเด้อ
ล่วง ไอ้แม่มึงอ่ะ ล่วง ไอ้ เหี้ยแม่งตายเหรอยังไงที่บ้านขอ
ต่อยกล้องดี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 
ฟังกูนะ ขอสาบแช่งขอพลังไตทุกองทุกแห่งขออีเมตุ้มเหี้ย
ขอไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยบอยตายเหี้ย โง่เหี้ยไปไล่ควาย โอเคครับคุณดูก็ได้เห็นความเกลียของไอ้เหี้ย Duker เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณดูก็สำหรับใครชอบดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็นแฟมยิงกูมึงแตกแบงแบง PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกง